เขารีบเรียกรถพยาบาล ผีสาวได้แต่มองด้วยความเป็นห่วง เธอทำอะไรไม่ได้ หมอบอกว่าเธอไม่เป็นอะไรมาก แค่ช็อกเพราะความดันสูง ให้น้ำเกลือเสร็จก็กลับบ้านได้ พอลืมตาขึ้นมาก็เจอผีเตียงข้างๆหลอก เธอสะดุ้งแล้วลุกขึ้นจากเตียง เธอเริ่มงงกับสิ่งรอบข้าง ตัวเองอยู่ที่ไหน แล้วเขามาทำอะไรที่นี่ เขาอธิบายเรื่องเธอเป็นลม เขาไม่เชื่อเรื่องที่เธอมาขอมีอะไรด้วย เธอเห็นปฏิทินที่ผ่านมาหลายวันแล้ว หลังจากที่จำความได้ ตอนนั้นเธอรู้สึกหน้ามืด แล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เธอแอบหนีออกมา ตอนนี้เธอตกใจแล้วก็กลัวมาก พอกลับไปที่ห้อง ก็มีคนมาอยู่แทนแล้ว ข้าวของของเธอก็หายไปหมด เธอรีบโทรหายาย แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ยายบอกว่ายายรู้ตั้งแต่ตอนที่โทรหาเธอแล้ว ตอนนั้นเธอดูแปลกไป เธอโดนเข้าสิงและยึดร่าง ผีสาวรัวคำถามใส่เชฟ เธอห่วงนางเอก แต่เขาไม่ได้ยินเสียงเธอเลย เธอก็ห่วงเขาเหมือนกัน ไม่มีที่ให้ไปสักหน่อย ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ผีสาวโล่งใจที่รู้ว่าเธอยังไม่ตาย ผีสาวนั่งมองเขาทาครีม เขาดูน่ากินสุดๆ เสียดาย อุตส่าห์หาเจอแล้วแท้ๆ แค่แตะตัวยังทำไม่ได้เลย เธอเข้าไปนอนดูเขาใกล้ๆ เขางอนที่นางเอกมาหลอก มีที่ให้ไปแต่มาบอกว่าไม่มี พอเขาพลิกตัวกลับมาหน้าเกือบชน เธอกลืนน้ำลายแบบหื่นกระหาย เขากังวลที่เธอหายไป อยู่ก็กังวล ไม่อยู่ก็เป็นห่วง เธอยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ เพราะอยากจะจูบเขา แต่หงุดหงิดกว่าเดิม เพราะทำอะไรไม่ได้เลย เธอร้อนใจ มันเหลือเวลาไม่มากแล้ว ต้องสิงร่างคนอื่นแทน คนที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเพื่อนสาว เธอตั้งหลักจะวิ่งเข้าสิง แต่มันกลับเด้งออก เพื่อนสาวจิตแข็งทำให้เข้าสิงยาก ยายบอกให้เธอทำจิตใจให้เข้มแข็งเข้าไว้ อย่าไปกลัว เธอต้องปกป้องร่างตัวเอง ถ้ามันกลับมาอีก ต้องมองตามันแล้วพูดอย่างมั่นใจ ว่าฉันไม่ใช่คนที่แกจะยุ่งด้วย น้องเขยเห็นเธอมาพอดี เขาเข้ามาทักทายด้วยความเป็นห่วง เขาพาเธอมาพักที่สถานี เธอตีเนียนว่ารู้จักเขา เขาเห็นหน้าเธอซีดๆ จึงบอกว่าถ้ามีอะไร บอกได้เลย เขาพร้อมจะช่วยเสมอ เขาพาเธอมาส่งที่ร้าน พอเห็นเธอมากับน้องเขย เขาก็หึงแบบไม่รู้ตัว รีบบอกให้เธอเข้าไปข้างใน เขาบอกน้องเขยว่า ช่วงนี้ไม่ทำงานหนักไปหน่อยหรอ พักบ้างก็ดีนะ เธอเริ่มระแวงผีตามที่ยายบอก ต่อไปนี้ต้องระวังตัวให้มาก เขาบ่นที่เธอกล้านั่งอยู่ริมถนนทั้งคืน เห็นเธอกลับมาขี้อายเหมือนเมื่อก่อน เขาก็ยิ่งแปลกใจ น้องเขยเห็นยายเก็บขยะขาย จอดรถขวางถนน เขาทำหน้ารำคาญแล้วก็ชนเข้าที่รถอย่างแรง เพื่อนเข้ามาทักอย่างสนิทสนม นางเอกตกใจ ทำไมเขากล้าแตะตัวเธอ พอเขากอดคอก็ยิ่งตกใจ เพื่อนก็แปลกใจ เธอกลับไปเป็นแบบเดิม ระหว่างที่กำลังบรีฟงาน นางเอกก็เผลอหลับ ทุกคนเป็นห่วงเธอที่บุคลิกกลับไปกลับมา ผีสาวเข้ามาทัก แต่นางเอกแกล้งทำเป็นไม่เห็น พอโดนตื้อเธอก็เริ่มท่องนะโม แต่ผีสาวทนได้ เธอแกร่งกว่านั้นเยอะ นางเอกวิ่งหนีจนไปชนเชฟ จนเขาด่าเธอเข้า เธอตามติดนางเอกทั้งวัน เพื่อนมองว่าเธอเหมือนคนบ้า วิ่งปิดหูร้องไปทั่วร้าน นางเอกตัดสินใจจะทำตามที่ยายบอก เธอมองตาผีสาว แล้วจะพูดว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอจะมายุ่งด้วย แต่เธอพูดออกมาตะกุกตะกัก ผีสาวดีใจ คิดว่าเธอยอมคุยด้วย เธอรีบขอยืมร่างนางเอก แค่ครั้งเดียวเท่านั้น นางเอกไม่ยอม เอาไฟขึ้นมาขู่ เธอขู่ออกมาด้วยคำพูดที่ตะกุกตะกัก จนไฟลามไปไหม้ข้างหลัง เพื่อนได้กลิ่นแปลกๆ มีควันพุ่งออกมาจากห้องเก็บของ สัญญาณไฟไหม้เตือน เขารีบไล่ทุกคนออกไปจากร้าน แล้วรีบช่วยกันดับไฟ ข้าวของได้รับความเสียหายไปไม่น้อย เชฟเข้ามาด่าเธอ เขาทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของร้านอีกแล้ว พระเอกบอกให้เขาหยุด แล้วให้เธออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเอาแต่ขอโทษแล้วจ้องหน้าผีสาวด้วยความโกรธ นางเอกกลัวว่าจะโดนเข้าสิง เลยแกว่งไฟไปมา เธอแผดเสียงดังลั่นไล่ให้ผีสาวออกไป อย่าให้เธอเจอหน้าอีก ผีสาวยอมถอยออกมา เธอมาหาพ่อ แล้วเกาะติดเขาแทน พอแม่รู้เข้าก็ตกใจ เธอคิดว่าที่มันไม่รุนแรง อาจเป็นเพราะพิธีสะเดาะเคราะห์ของแม่หมอที่ทำให้ เธอยิ่งเชื่อในตัวแม่หมอมากขึ้นกว่าเดิม พอเห็นว่าค่าสอนของแม่เพิ่งเข้า แม่หมอก็เอาเรื่องหลานมาล่อเธอ บอกว่ามีพิธีที่จะขอหลานได้ แม่ก็หน้ามืดตามัว รีบจ่ายค่าทำพิธี เขาบังคับให้เธอมาหาหมอ พอลองตรวจระบบประสาทเธอ ก็ดูปกติดี เป็นหมอเองที่ดูผิดปกติ เขาบอกว่าคันตามาก แล้วก็ทำท่าทางแปลกๆ นางเอกมองเห็นผีย่าของหมอ มาแหย่ตาเขาเล่น หมอคิดว่านางเอกน่าจะเป็นไบโพล่า เธอมีสองบุคลิก ขี้อายแล้วก็ใจกล้า อาจจะเป็นเพราะเธอคิดมากหรือเครียดหนัก เขาคิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง เพราะไปพูดเรื่องให้เธอปรับตัวเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาเอาแต่ตำหนิเธอ จนทำให้เธอป่วย เธอพยายามหาที่พักใหม่ แต่ว่ามันไม่มีเลย พระเอกบอกให้เธอหอบของขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา เขาให้เธออยู่ จนกว่าจะหาที่อยู่ใหม่ได้ แล้วยังซื้อผ้าห่มใหม่ให้เธอด้วย พี่สาวได้คุยกับพ่อหลายเรื่อง เธอพูดในสิ่งที่อยากบอกกับพ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยิน แล้วตอบกลับมา เขาได้การ์ดเชิญไปงานแต่งของเพื่อนเธอยิ่งทำให้เขายิ่งคิดถึงเธอมากขึ้น ป่านนี้เธอจะเป็นยังไง จะทำอะไรอยู่ที่ไหน คนเป็นพ่อไม่อาจรู้ได้เลย เขาเอาแต่ดื่มเหล้า มันทำให้เธอยิ่งเป็นห่วง พ่อกำลังจะล้ม เธอกลับแตะตัวเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ ทั้งที่เขายืนอยู่ข้างหน้าเธอแท้ๆ เธอได้แต่เฝ้าดูความเจ็บปวดของพ่อ เขาหลับไปทั้งที่กอดรูปของเธอไว้ เธอได้แต่กอดพ่อไว้ด้วยความห่วงใยที่เขามองไม่เห็น หลังจัดห้องเสร็จ มันก็น่าอยู่ขึ้นมา เธอไม่ลืมที่จะจุดธูปไล่พวกผีร้าย เขาคิดว่าเธอคงจะหิว เลย search บล็อกของนางเอก เจอเมนูที่เธอเคยแชร์วิธีทำลง พอทำเสร็จก็รีบเอามาให้ แต่ปากแข็งบอกเป็นของเหลือที่จะเอาไปทิ้ง พอชิมดู เธอชอบมันมาก รสชาติคล้ายกับที่ย่าเธอเคยทำให้ พอเช็คเว็บบอร์ดของตัวเอง ตอนนี้เธอมีแฟนคลับแล้วหนึ่งคน หลังจากนั้นก็ตอบกลับข้อความของเขา ปากบอกของเหลือ แต่มากังวลว่าเธอจะยอมกินไหม เขากลัวว่าเธอจะซึ้งเกินไป จนกลับมาคลั่งใส่เขาอีก ถ้าอารมณ์ดีคงกลับมาลุกเขาอีกแน่ พอเห็นเธอตอบกลับก็ยิ่งปลื้มเธอเข้าไปใหญ่ แต่ยังไม่รู้ตัวว่าเจ้าของบล็อกคือนางเอก เธอฟังเพลงที่เขาเปิด พวกเขาอยู่ห้องข้างๆกัน ดูเหมือนทั้งคู่จะเริ่มเปิดใจให้กันแล้ว น้องชายเข้ามาขอตังค์พ่อตั้งแต่เช้า เขาอยากได้รองเท้าที่แพงมาก เขาตามตื้อจนพ่อยอมใจอ่อนซื้อให้ เธอได้แต่บ่นแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เธอนึกขึ้นได้ว่าเคยซ่อนเงินไว้ แต่เธอวิ่งจับของไม่ได้ นี่แหละที่เป็นปัญหา เช้าวันต่อมา พวกเขาออกมาทำงานพร้อมกัน วันนี้พวกเขามีถ่ายรายการด้วยกัน เธอรีบ search ดูข่าวเพื่อตามให้ทัน งานเข้าแล้วจริงๆ เธอบังคับตัวเองให้นิ่งไม่ได้แน่ๆ เธอประหม่าและตื่นเต้นเกินไป พ่อทำกิมจิอยู่ดีๆ เขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ จนหน้ามืดล้มหมดสติไป แม่หมอตื่นเต้นกับบ้านของแม่พระเอก เธอเริ่มทำพิธีขอลูกทันที พอเห็นรูปน้องเขยเธอก็เริ่มเอะใจ ดวงเขาแปลกๆ เขาดูเหมือนคนเดียวกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกัน น้องเขยมาร้านพ่อผีสาว เขาเจอพ่อนอนหมดสติอยู่ที่พื้น พอเห็นรุ่นพี่เข้ามา เขาก็ชวนไปกินร้านอื่น ทำเหมือนไม่มีอะไร แต่หันหลังกลับมาดูแบบสะใจ ก่อนจะรีบเดินออกไป การแข่งเริ่มต้นขึ้น แต่วันนี้จะเปลี่ยนกติกา ให้เปลี่ยนกันทำอาหาร ถ้าคนนึงเข้าอีกคนต้องออก สลับกันจนกว่าจะหมดเวลา เธอเริ่มกังวลคล้ายกับจะเป็นลม ผีสาวที่เอาแต่เปิดสมุด จนไม่รู้พ่อของเธอล้มหมดสติ พอเปิดได้ก็รีบวิ่งดีใจออกไปหาพ่อ เห็นพ่อนอนนิ่งอยู่ที่พื้น ก็เริ่มรนลาน จะโทรหาตำรวจก็จับไม่ได้ เธอพยายามจะสิงร่างคนอื่น แต่เข้าไม่ได้สักร่าง คนเดียวที่คิดออกคือนางเอก ถึงเวลาเปลี่ยนตัว นางเอกงอแงไม่อยากเข้ามา นางเอกลนลานเอาแต่ขอโทษแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก ผีสาวรีบขอความช่วยเหลือจากเธอ เพื่อนสาวขอให้พักเบรกก่อน เพราะนางเอกลนลานจนถ่ายไม่ไหว เธอวิ่งหนีออกมาจากสตู ผีสาวตามมาอ้อนวอน ผีสาวเร่งเร้า สตูก็เร่งให้เธอกลับไปถ่าย นางเอกต้องเลือกว่าจะทำอะไรสักอย่าง ผีสาวใช้จังหวะนั้นพุ่งเข้าสิงร่างเธอ พอเข้ามาได้ก็รีบโทรแจ้งตำรวจ พ่อถูกหามส่งโรงพยาบาล เขาเข้ามาถามเธอด้วยความเป็นห่วง เขาให้กำลังใจ และขอให้เธออย่าคิดอะไรมาก ผีสาวก็แกล้งตีเนียนไป นางเอกทำแป้งหกหมด ทำเมนูพวกเขาวัตถุดิบไม่พอ ผีสาวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เธอใช้ผงถั่วกับธัญพืชแทนแป้งที่เสียไป เธอจะรีบทำให้เสร็จเพื่อจะได้ไปหาพ่อเร็วๆ เธอเห็นวิญญาณเริ่มออกมาจากร่าง ทำให้ยิ่งกังวลขึ้นไปอีก พอเห็นพ่อก็รีบเข้าไปกอด หมอบอกว่าเขาเริ่มเป็นโรคตับแข็ง เพราะดื่มเยอะเกินไป เธอบ่นพ่อยกใหญ่ที่เขาดื้อและไม่ยอมฟังเธอเลย เขากลับยิ้มออกมา เพราะเธอบ่นเหมือนลูกสาวของเขาไม่มีผิด เขารู้สึกดีเหมือนกันที่ได้ลูกสาวกลับมา น้องชายรู้ข่าวก็รีบตามมา เขากลัวแทบตายว่าพ่อจะไม่กลับมาแบบพี่ เธอดึงหูน้องออกไปสั่งสอน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของเขาเป็นโรคตับ เธอบ่นอะไรไป น้องชายก็สวนกลับ เขายังตั้งสติไม่ได้ว่าพ่อป่วยหนักแค่ไหน เขาเพิ่งเคยโดนตีหัวครั้งแรก นอกจากพี่ก็ไม่มีใครกล้า เพื่อนสาวเข้ามาร่วมยินดีที่เขาชนะการแข่งรอบนี้ พระเอกขอให้อย่าใช้กติกาแบบนี้อีก เพื่อนสาวบอกว่าหัวหน้าอยากให้เปลี่ยนผู้ช่วย เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก พระเอกเข้าข้างเธอแบบไม่รู้ตัว ยังไงเขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยน จากคนที่เชื่อฟังเพื่อนสาวตลอด รอบนี้กลับเข้าข้างนางเอก ถ้าจะไล่ออกก็ไล่ทั้งคู่เลย เขาแอบฟังเสียงเธอว่ากลับเข้าห้องหรือยัง เขาทั้งห่วงทั้งน้อยใจ จนต้องโทรไปตำหนิ พอบอกว่าอยู่ไกลเขาก็ยิ่งกระวนกระวายมากกว่าเดิม เธอเปิดประตูเข้ามาเซอร์ไพรส์ เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เขาว่าช่วงนี้กลับมาอารมณ์ดีอีกแล้วหรอ เธอจะลงไปนอนซุก เขารีบหลบ เขาถามเธอว่าอนาคตอยากทำอะไร เธอมีความฝันว่าอยากมีอะไรกันกับเชฟ เขาว่าอย่ามาตลก เธออยากเป็นเชฟจริงๆใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะสอนให้ เขาให้เธอเริ่มจากการใช้มีด แล้วสอนเทคนิคการทำให้ เธอแกล้งโดนมีดบาดมือ เขารีบเข้ามาดู เธอเอามือยัดปากเขา พอเขาเอาออกมาดู แล้วเห็นว่าเธอแกล้ง ก็โมโหใส่ แต่รอยยิ้มที่แสนน่ารักทำให้เขาโกรธเธอไม่ลง พอเขาไม่ยอมให้เธอพัก ผีสาวก็พุ่งเข้าไปกอดเขา จนเขาต้องยอมเธอ เธอจินตนาการว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา เธออยากรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ จึงร้องออกไปถามว่าทำอะไร เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็รีบวิ่งไปล็อกห้องทันเวลาพอดี เกือบซวยไปแล้ว เธอนี่มาได้จังหวะพอดีเลย พอไม่ได้พระเอก ก็หันไปวีนใส่หมา มันไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลย เพื่อนมาทำงานก็ตกตะลึง กับวัตถุดิบที่ถูกหั่นเตรียมไว้เรียบร้อย เขาเปลี่ยนเมนูขาย วันนี้เป็นปอเปี๊ยะ เชฟที่อุตส่าห์คิดเมนูมาขาย ก็ต้องหน้าเจื่อน เธอรีบเข้ามาถาม ทำไมไม่บอกว่าเธอเป็นคนเตรียม เขาบอกว่าถ้าบอกว่าเธอทำ เชฟจะพานโมโหเธอเอาได้ เขาอุตส่าห์เตรียมเมนูพิเศษมา แต่ดันโดนเธอตัดหน้าก่อน แล้วบอกว่าอย่าว่าเขาสอนล่ะ เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิด ยิ่งโดนเขาวีนใส่เธอก็ยิ่งชอบใจซะงั้น เธอโทรไปถามข่าวพ่อ พอรู้ว่าเขาไม่เป็นไรมากก็รีบวาง เพราะไม่อยากคุยกับน้องให้เสียอารมณ์ พ่อเอ่ยชมเธอ น้องบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดใจ ผมยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะชอบดีไหม พ่อได้แต่ขำกับความหลงตัวเองของลูกชาย น้องเขยแอบมาเช็คว่าพ่อเป็นยังไง พวกเขามาถึงร้านพอดี น้องเขยเล่นละครแกล้งช่วยพยุงพ่อเข้าร้าน ทั้งที่เห็นเขาล้มกลับเมินเฉย เขาถามใครเป็นคนมาเจอ พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแจ้ง เจ้าหน้าที่บอกว่าลูกสาวโทรแจ้ง แต่พี่เขาตุยไปนานแล้ว เพราะว่าเขาก็คงจะเข้าใจผิดนั่นแหละ น้องเขยบอกให้เขาดูแลตัวเองดีๆ แกล้งทำเป็นใส่ใจ ทั้งที่อยากให้เขาตาย พอออกมาจากร้าน น้องเขยเอาเครื่องดื่มที่พ่อให้ ออกมาปาใส่กระจกรถแตก เพื่อระบายอารมณ์โกรธ พอพระเอกบอกให้เชฟ เตรียมเมนูของเขาเพื่อจะขาย เขาก็กลับมาอารมณ์ดีขึ้นทันตาเห็น พวกเขาเริ่มสงสัยที่พระเอก ชอบเรียกนางเอกติดตัวเขาตลอดเวลา เขาสอนเธอว่าดูอย่างเดียวไม่ได้ ต้องใช้เซนส์ช่วยด้วย เธอรีบเข้าไปลูบไล้เขา เพราะเขาบอกว่าดูอย่างเดียวไม่ได้ แต่ที่เขาให้ดูคือวัตถุดิบไม่ใช่ดูเขา เขาเป็นที่รักของเหล่าแม่ค้าในตลาด เพราะชอบคุยหยอกล้อกันประจำ เขาช่วยสอนวิธีเชฟกินให้กับเธอด้วย ต้องดูอาหาร ดมกลิ่นถึงจะชิมได้ เธอเห็นโต๊ะข้างๆกินเหลือ ก็หยิบมากิน แต่พอเจ้าของเขามา เธอก็ต้องรีบเอาไปคืนเขา ลุงแว่นจำพระเอกได้ พระเอกบอกว่าใช่ครับจะเอาลายเซ็นไหม แต่ลุงแว่นคือเพื่อนสมัยมัธยม เขาบอกว่าโม้ให้คนรอบข้างฟังบ่อยๆ ว่าเป็นเพื่อนกับเขา คืนนี้เขาจะไปเจอเพื่อนเก่าพอดี คนอื่นๆก็บ่นคิดถึงพระเอกด้วย แต่พระเอกสีหน้าดูหนักใจ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับเขาเท่าไหร่ เขาเสนอว่าให้ชวนเพื่อนๆมาที่ร้านเขาแทน เดี๋ยวจะเลี้ยงเอง ตอนเด็กๆเขาโดนเพื่อนรังแกบ่อย น้องชายไปเจอเงินที่ผีสาวเปิดไว้ เขารีบเอามาให้พ่อดู บอกว่าจะขอแบ่งคนละครึ่งกับพ่อ แต่พ่อบอกให้เขาเอาไปคืน พ่อยอมเขาทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องพี่ เขาไม่ให้ลูกชายไปยุ่งกับของของพี่เด็ดขาด น้องเขยถามเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอก แล้วถามถึงนิสัยของเธอด้วย น้องสาวบอกว่าช่วงนี้เธอดูแปลกๆไป เดี๋ยวขี้อายเดี๋ยวมั่นใจ น้องเขยเริ่มสังเกตพฤติกรรมของนางเอก เธออยากมีลูกมาก แต่เด็กก็ไม่ยอมมาให้สักที เธอบังเอิญเห็นโทรศัพท์เก่าเครื่องนึง แต่ก็ไม่ได้สนใจ พอเพื่อนจะเข้ามาเขาก็เปลี่ยนผ้าปู ชุดลูกมือ เปลี่ยนทุกอย่างให้ดูหรูขึ้น แถมยังเลื่อนเมนูของเชฟออกไปอีก น่าสงสารเขาเหลือเกิน ที่โดนให้ความหวังแล้วก็ผิดหวังอยู่เรื่อย เขาจัดป้ายจัดร้านใหม่หมด เพื่อจะโชว์ให้เห็นว่าฉันประสบความสำเร็จแค่ไหน แถมยังทำเป็นโหดใส่ลูกน้อง ทำให้เห็นว่าเขานั้นเท่ขนาดไหน เขาเลือกแต่ของแพงๆมาอวด เขาเรียกผีสาวออกมาถอดผ้ากันเปื้อนให้ เขาเจอซอนมิน คนที่ชอบแกล้ง และด่าเขาว่าโง่ สภาพเขาตอนนี้เป็นลุงแว่น อ้วนหลายสิบโล แถมผมก็ร่วงเยอะจนหัวเริ่มล้าน พระเอกแซวว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะ เมื่อก่อนไหล่กว้าง มีเสน่ห์มากกว่านี้ เวลานี้น่ากลัวเนอะ หน้าแก่ลงเยอะเลย แล้วดูพุงนั่นสิ ใครจะคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนคนอื่นๆก็เริ่มดูถูกเขาไปด้วย ใครดีกว่าก็พร้อมจะเข้าข้างคนนั้น พระเอกยังพูดต่ออีกว่า ตอนนั้นชอนมินเป็นเหมือนหัวหน้าแก๊ง เวลากินขนมพวกเราต้องเป็นคนจ่ายให้ ชอนมินพยายามให้เขาเลิกพูดเรื่องในอดีต บรรยากาศก็เริ่มตึงเครียด เขาพูดเรื่องที่เคยโดนแกล้งออกมา เพื่อนคนอื่นๆก็พยายามห้าม เขาเริ่มอวดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแค่ไหน ชอนมินทนไม่ไหวจึงขอตัวกลับก่อน พระเอกตามชอนมินออกไป พวกเพื่อนที่นั่งกินอยู่ก็เริ่มนินทาเขา เขาตามออกมาแกล้งขอโทษที่พูดแบบนั้นไป แล้วเอาเงินยัดบอกว่าเป็นค่าแท็กซี่ให้เขากลับ เพื่อนก็เอานามบัตรให้เขา ตอนนี้ชอนมินเป็นแค่เซลล์ขายเครื่องดูดฝุ่น แต่พระเอกประสบความสำเร็จ พวกเขาแตกต่างกันมาก ชอนมินขอให้พระเอกช่วยแนะนำคนรู้จัก ให้มาซื้อเครื่องดูดฝุ่นกับเขา เขารู้สึกโล่งแต่ก็อยากร้องไห้ออกมา เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำลงไป มันถูกต้องหรือเปล่า ผีสาวทำเครื่องเคียงมาให้เขารองท้อง เธอมาชวนเขาคุย เพื่อให้เขาอารมณ์ดีขึ้น พอเธอเริ่มลวนลาม เขาก็รีบบอกว่าหยุดสักทีเถอะ เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะกลัวที่เธอทำแบบนี้ อย่าให้เขาเอาจริง ไม่งั้นเธอแย่แน่ แต่เธอไม่กลัวแล้วก็ชอบใจ เธอบอกให้เขาใช้ชีวิตในสิ่งที่อยากทำ อยากพูดอะไรก็พูด อย่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่า ให้อภัยได้ก็ให้ หัดปล่อยวางบ้าง ถ้ายังแค้นอยู่ก็ปลดปล่อยไปกินกับของกิน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เธอตีเนียนเข้าไปนอนซุกเขา แล้วก็เริ่มจู่โจมเขาอีกรอบ ในที่สุดเชฟก็ได้โชว์เมนูพิเศษของเขาสักที รอบนี้เขาคงจะไม่ผิดหวัง เขาจะโทรไปขอโทษเพื่อน แต่เพื่อนขอโทษเขาก่อน แล้วก็ขอโทษเรื่องในอดีตด้วย เขารู้สึกโล่งอย่างบอกไม่ถูก พอรู้ว่าจะได้ไปค้างคืนกับนางเอก เธอก็รีบจัดชุดใหม่ให้เซ็กซี่กว่าเดิม แล้วก็แว็กขนให้เรียบร้อย ยังไงคืนนี้ก็ต้องจับเขากินให้ได้ แต่ที่ซวยคือแม่หมอดันจับเธอได้ เธอรู้แล้วว่าผีสาวสิงร่างนี้อยู่ เธอรีบวิ่งหนีออกมาแล้วก็ขึ้นรถไป นางเอกที่ยังงงๆก็เดินไปเรื่อยๆ พอเขาเห็นเธอในลุคน่ารักก็ยืนอึ้งไปสักพักหนึ่ง